คุณแม่ทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปากมดลูกมีอาการอะไรครับตอนนั้นมีมีเลือดออกมีเลือดออกแล้วก็หมอกเขาบอกหมอตรวจแล้วเขาบอกว่าเป็นมะเร็งเนื้องอกที่มดลูกก็ให้ไปฉายแสงฝังแรกล้วแล้ฉายแสงฝังแรกเสร็จแล้วมันก็ไม่เป็นไรมันก็หายมาฝังแรกสองข้างสองข้างก็คือครบคอร์สเขาแล้วครบครบแล้วเขาก็เลิกรักษาเสร็จแล้วมาเมื่อสองปีที่แล้วมาตรวจพบ มันมามา,มามาปวดปวดมากเลยแล้วเลือดออกเลือดออกมากเลยอ่ะปวดตรงไหนฮะปวดมันปวดที่ที่มรุก<พ>เนี่ยมันปวดอ๋อรตรงมดลูกเลยปวดตรงมดลูกเลยปวดปวดทนไม่ไหวเลยแล้วหมอเขาก็พามามามาไอม,ม,มาเข้าเครื่องอ่ะพอเข้าเครื่องเสร็จแล้วเขาก็มาส,สวนมามสวนเสร็จพอสวนปรับเลือดจะออกลามสายเต็มไปหมดเลยออกโวยรวมๆมากก็ไหลเขแปแผงน่ะ แต่ก่อนหน้านั้นไม่มีเลือดออกก่อนนั้นไม่มีหมอวินิจฉัยว่ายังไงครับสุดท้ายเป็นหมอก็บอกว่าเป็นระยะที่สามคราวนี้เป็นที่ไหนฮะก็เป็นที่เก่าเนี่ยเป็นมันเป็นเพราะแล้วมาลามมาที่ปอดเสพาวะอ๋อเป็นที่เก่าแล้วลามไปที่กระเพาะปัสสาวะด้วยคุณหมอบอกว่ายังไงฮะตอนนั้นคื่ได้หกเดือนตอนนั้นคุณแม่มีอาการบ้างคุณติ๋มตอนนั้นคุณแม่เป็นยังไงบ้างฮะตอนนั้นคุณแม่เหรอคะคือว่าผอมแล้วก็ ไม่มีแรงเลยหมดแรงเหมือนกับว่าไม่เหมือนจะหมดลมมาบุกง่ายๆแบบไม่ได้แช่งแม่นะคะนี่คืออยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลด้วยกันมาคือว่านานแค่ไหนครับคือนานอยู่โรงพยาบาลประมาณสองเดือนนะคะคือว่าพ่อแม่เนี่ยคือว่าก็คือไม่รู้จะทาไงแล้วคือว่าคือก,ก็คิดกันว่าจะทําบุญแบบสร้างพระยี่ห้านิ้วค่ะทําบุญแบบว่าถ้าเกิดแม่ไปแล้วก็คือว่าไปกพระค่ะ หนทางหนึ่งที่คุณติ๋มเลือกก็คือมาเจอผลิตภัณฑ์ขอบคุณมากเลยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะมาเจอเพราะอะไรฮะเพราะว่าน้องสาวอะทำงานอยู่บริษัทแล้วมีเพื่อนร่วมงานได้บอกเขาค่ะก็เลยรีบมาเลยคือนอนโรงพยาบาลปุ๊บก็รีบเอามาให้เลยน้องสาวรีบเอามาให้เลยน้ำมังคุดท,ทั้งกระปุกสีเขียวเดือดรีบเอามาให้แม่คือทั้งน้ำทั้งแคปซูลคือทานคือทานตอนที่รักษาอยู่เลยค่ะคือต้องเรียนเรียนคุณผู้ชมที่ฟังรายการเราด้วยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นแค่อาหารเสริม ไม่ใช่ยารักษาไม่ใช่ยาไม่ใช่ยานะเอาละแต่ว่ามันเป็นหนทางสุดท้ายที่ลูกจะทําให้แม่ได้ก็ต้องทาเอาแคปซูลให้คุณแม่ทานยังไงฮะก่อนอาหารสองเม็ดเช้าเย็นค่ะสองเม็ดแค่เช้ากับเย็นใช่แค่สองเม็ดเองค่ะแล้วก็มีน้ำมังคุดน้ำมังคุดก็ทานตอนที่แม่ท้องอืดเรือะไรเนี่ยทานด้วยค่ะตามมาด้วยแก้วหนึ่งจาสองเดือนก็ไปอันตราวอตสาวเลยค่ะคราวนี้เห็นอะไรยังไงดีขึ้นถึง หมอให้กลับบ้านไปแล้วก็มาอันตาวาอันตาวาแล้วหมอเขาบอกว่าแผลหายไม่มีแผลแล้วก็หมอคุณหมอยังว่าเลยบ้าหลอนียสร้างเลือดดีๆมากคือว่าจากการที่เป็นก้อนนะคะก้อนหายไปเลยค่ะหายไปเลยรวมทั้งเนี่ยเนี่ยผลิตภัณฑ์อาหาปรปวดหายไหมอาการปวดหายแม่หายเลยนะ่หายเวลาเลือดออกไปแล้วมันหายปวดตอนนี้เกือบสองปีแล้วดีใจไหมครับ ดีใจแข็งแรงแข็งแรงอลโอ้เพราะรฉะนั้นอยู่ได้ถึงร้อยปีอย่างที่อาจารย์พิเชษว่าเลยสิฮะ <c oughs> สบายมากก็ทํางานได้ทํางานได้ด้วยโอ้โห,โหแข็งแรงมากอ,อยู่บ้านขายของทํางานปลูกต้นไม้ได้หมดและที่สําคัญเลยเป็นขวัญและกําลังใจให้ลูกๆด้วยนะครับเอาละ<อ>ครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับผู้ที่มีปัญหามะเร็งเมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มันก็เลยทําให้เราสงสัยว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากเช่นกันนะครับจึงได้มีการทํางานร่วมกับสูนวิจัยเทคโนโลยีชีวาการแพทย์เพื่อให้เขาทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในกรยกระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายเราก็พบว่าแคปซูลเนี่ยเพียง4แคปซูลต่อวันสามารถเพิ่มเม็ดเลืขาว TH1 ได้2เท่าและ TS17 ได้ถึง5เท่าแต่ทั้ง2เม็ดเลือดขาวนี่เองก็เป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเมื่อเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมีประสิทธิภาพมากขึ้นมันก็ไปจัดการกับเซลล์เมเร็งได้ดีขึ้นนะครับก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเมื่อมีการใช้ร่วมกับน้ำบังคุดสูตรบินม ะะสาเหตุที่น้ำมุกุสูตรบิมไปช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นรวดเร็วขึ้นก็เพราะว่าในน้ำมุกุสูตรบิมเนี้ยเราปรับวิธีการผลิตอ,อย่างได้มาตรฐานให้มีสาร gm 1ซึ่งเราพบแล้วว่าสามารถทำลายเซลล์มะเร็งโดยการทำลายผนังเซลล์ของมะเร็งนะครับแล้วก็มีสารแอลฟาไฮดรอกซีแอซิดะะซึ่งสามารถไปจับกับธาตุเหล็กอิสระ ซึ่งเป็นอาหารเสริมของเซลล์มะเร็งเลยมันเหมือนจะทำให้ Cell เซลล์มะเร็งนี่เจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกายนะครับในขณะเดียวกันก็มีสารไฮดรอกซีซิตรแอซิดซึ่งสารตัวนี้มันจะไประง,งับการสร้างไขมันนะฮะสร้างไขมันของเซลล์มะเร็งเมื่อเซลล์มะเร็งไม่สามารถสร้างไขมันมันก็ไม่สามารถสร้างเยื่อบุผนังเซลล์มะเร็งได้น้ำมังคุดสูตรบิมเนี่ย ก็ยังมีสารโพลีซักรายในปริมาณมากสารโพลีซักรายเป็นสารที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถจัดการกรับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างจะดีก็เป็นสารที่พบในเห็ดที่มีบอกว่ามีสรรพคุณสูงทั้งหลายในน้ำมุของเราจะมีโพลีซักรายสูงที่สุดในจำนวนมากมากน้ำมังคุทนที่จำหน่ายในโล